สบายดี แม่หมอนสิอุปลาขาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ปรุงอย่างเรียบร้อยใส่ ก็จะไข่ใบมะกรูด ผักนางตูผักบัวอยู่ในนี้นะ คลุกเข้ากัน สิอุ มกแห้งนะเห็ดมกแห้ง ปลาขาวน้อยเห็ดมกแห้งกินเด้อมกหม้อบ่ซั่นจ้าบ่ได้มกใส่ใบตอง ใส่น้ำพอจุจิน้อยนึงนี่ ฝาหม้อปิด อันนี้ก็ปลาสม สิมกใบตองเด้อพี่น้องเด้อ มกผสมกิน เฮ็ดกินสู่ลูกสู่เต้ากินเนาะมีหยังก็ได้ ข้าง ผักสุกกับน้ำแห้งกับผักพอดีสุกเขาก็ได้ปรุง พอดีเลย สุกเลยเด้อสุกเลยเด้อ อุปลาข่อยนี่แหละนี่แหละเขาว่ามกหม้อ อุจนน้ำแห้งเลยได้ มกหม้อปลาขาวน้อย แซ่บๆ กินน้ำกันเด้อ มาทางนี้ก็ปิ้งปลาสมนี่ มกปลาสมมกใส่ใบตองมันนี่มันจังหอมปลาสมนะ เราบ่ต้องทอดมันดอก มกหนีบใส่ใบตองแบบนี้มันหอม มาจำกินเนาะใส่พริกใส่หยัง พริกสดพริกหยังเขาก็มกใส่น้ำกันนั่นแหละ มาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกแดดแดดลม แดดลมเลยแหละ หอมบัวก็ลุกแล้ว ถ้าเบิ่นเอามาตากแห้งอยู่นี่มันเป็นหัวแล้ว ตากไปปลูกปีหน้า ตากแดดเมียน มาเบิ่งต้นมะเขือเพิ่น ใหญ่เลยเด้อเพิ่น งามต้นมะเขือเพิ่น งามแล้วงามแล้ว เป็นดอกเลย เป็นดอกแล้ว บงขยายออกไปพุ่นแหละปีนี้ไม่ได้ปลูกหลายเป็นได ปลูกสำนี้ เพราะว่า เฮ็ดเวียกหลายหน้าที่โพด ก็เลยได้สำนี้มาเพชรเพิ่น จักจากซอยไหมจักจากอีหยัง บรรยากาศ เบิ่งกล้วยบ้านี้ เครือบักใหญ่ ตัดตองตัดหยังมันออก เดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็สิได้กินแล้วนี่ เครือใหญ่เลยกล้วย สุกเขียว ทางหน้าบ้านบ้านี้ แดดจ้ะ โต๊ะเอามาแต่พุ่น พุ่นมานี่ ยังบ่ทันมีแผนการหยังก็นี่นะนี่แหละนั่งหลินนั่งหยังดีกว่าสิป้าไปหันเนาะ อย่ามันหักมันเพไม่เฮาก็หายากว่าซั่นซะ มันเพมาแล้วก็ยาก เอามา <laughs> โต๊ะส้มตำนางมน บ่ได้ไปขายแล้วเศร้าแล้วทางนั้นนะบ่ต้องห่วงเด้ออย่าคิดว่านั่นนั่นนี่บ่ต้องเม่นมาเว้าดอกจังซั่นจังซี่นะ ไปบอกแม่น้อยว่าบ่ต้องให้มันมาขายอีกเด้อจังซั่นจังซี่ บ่บอกแล้วก็ได้ดอก ทางนี้บ่ได้ไปขายดอกเศร้าแล้ว คันอยากเฮ็ดก็สิเฮ็ดอยู่เฮือนอยู่บ้านตัวเองนี่แหละคันว่าอยากเฮ็ดว่าซั่นซะคันว่าอยากเนาะ บ่เฮ็ดก็แล้วไป นี่ไม้ลูกชายเขาแก่มา มาปาดมาซอยนี่ละเวียกเรา เฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เราไปอยู่ซื่อดอกทะเบิ่นนะ เราหาแต่แนวเฮ็ด โอ้ จะไม่ใหญ่ๆเขาแก่มาแล้วตัด ไม่เขาถิ่มในเราในยังเขาจูดเขาเผา ตัดมาไม่หลอนไม่แหลน นี่เป็นไม่เสร็จเมื่อแล้วนี่ยาวๆอันนี้นะนี่ เราสิปาดให้ไม่เสร็จเมื่อแล้วจักมันไม่ยังกระบูดอก นี่ก็เป็นพื้น ปาดไว้ดังไว้ยัง เราสิซอยเป็นไม้แป้นไม้ยังเมื่อแล้วนี่ เห็นอ่อนน้อยอ่อนใหญ่เศษให้น้องเพิ่นอ่อนน้อยก็อยากได้แป้นว่าซั่น ก็สิปาดให้น้องเนาะ เครื่องปลูกเพิ่นมักเพชรเพิ่น แล้วก็ปลูกใส่น้ำมันนี่แหละ มะม่วงข่อย ปีนี้เป็นดกขนาดเลย อันนั้นก็ผักหอมป้อมนั่นก็ อยู่แบบสบายบ่ได้อิจฉาบังเบียดใคร อยู่แบบแม่มอนเนี่ยก็ สงบดีบ้านก็ซ้ำนี่แหละเนาะ มันน้อยบ่ใหญ่หอเอียงข่อยเนาะอืม หอเอียงข่อยนี่ก็สิอยู่จนฮอดอายุข่อยหมดอายุข่อยบ่ได้หอเอียงนี่ก็ได้ บ่ได้ฮักบ่ได้เพง่ายดอกเห็นว่าหอเอียงก็ได้เนาะ เห็นเม่นมาเม่นมาเว้าแต่เรื่องหอเอียงหอเอียงเนาะ ฮอดอายุข่อยตายผมก็ ลูกหลานก็สิได้อยู่ต่ออีกบ่ได้ฮักง่ายเด้อหอเอียงนี่เด้อ ได้หอเอียงซะนี่ก็ดีดีก่อนผู้สิไปนอนสะพาน ดีกว่าผู้สินอนตูบเนาะ นอนกลางดินกินกันหญ้า ไปเก็บขยะขยะอัน พุกตูบนอนอยู่กองขยะหันก็มีถมเทไปเนาะ อืมอันนี้นะแม่มอนก็ถือว่ายังดีกว่าเฮาก็คิดใส่ผู้ด้อยกว่าเฮาก็ยังมีหลาย เฮาได้สำนี้ก็ถือว่า ดีหลายเนาะว่าซั่นซะ เออเฮามี ของเฮาเองน้ำผักน้ำแรงของเฮาเองว่าซั่นซะ มีสำไรเฮาก็กินสำนั่นกินสำเหือสำแห้งเฮาเฮาบ่ได้อิจฉาบังเบียดไป บ่ได้ลักเล็กขโมยน้อยไปกินเนาะว่าซั่นซะ คนที่เม่นก็เม่นมาดีๆแน่ อย่าเม่นสิ่งที่บ่ดีคันมีการศึกษาพ่อนะ คันมีการศึกษาพ่อหอนก็ ให้เม่นมาม่วนๆเม่นมาดีๆเนาะอืม อย่าเว้าสิ่งที่มันบ่เหมาะสิ่งที่คนบ่มักว่าซั่นซะ คนเฮาน่ะคะแนนมันบ่ม่วนแล้วมันก็บ่มักเนาะอืมว่าซั่นซะ อืม เอามาเบิ่งหน้าผู้เว้าซะบัดนี้ได้ยินแต่เสียง <laughs> มาเบิ่งหน้าผู้เว้าซะคือจังซั่นแหละเนาะบอกกันเนาะ แนวใดม่วนๆในหูน่ะเม่นมา แนวใดบ่ม่วนบ่เหมาะก็บ่ต้องเม่นมา ขอไผครัวมันเนาะ แรงไผง่ายมัน ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างหากินเนาะอันนี้นะ สิเว้าให้ฟังซะ อย่าสิเว้าแนวมันจังซั่นแนวมันจังสี่อีจังซั่นอีจังสี่นะคำบ่โสภานะ ข่อยก็บ่จักกับเจ้าเจ้าก็บ่ฮู้กับข่อย เม่นมาแบบบ่ม่วนหั้นนะอีม้อยจังซั่นอีม้อยจังสี่เออ อย่าซะเด้อ <laughs> อย่าเว้าซะมันบ่ม่วนมันบ่เป็นคำผู้ใหญ่เว้านั่น คนอื่นเขาพังอ่ะ มันก็บ่ม่วนเนาะ หาเบิ่งอันคอมเมนต์ที่มันดีๆน่ะดักอายเขาอยู่บ่ล่ะ แซ่บๆแม่มอนแม่มอนแต่งตัวสวยวันนี้สวยทุกวันดูสะอาดตาดูไม่เบื่อฮะโอ้ยแม่มอนขอบคุณเนาะอืม ยิ้มอยู่ในใจเลยเลยแม่มอนฮะ ได้ยินคำคอมเมนต์มันนี่ยิ้มในใจแล้วก็เม่นตอบขอบใจเด้อคนดีของแม่ย่องแม่ อืมแม่มอนสิตอบไปนั่น คนเฮาคันได้ยินแนวดีๆแล้วมันก็สิม่วนเนาะอืม คันได้เว้าเม่นมาแบบบ่ม่วนนี่ก็โอ้ย มันมีการศึกษาอยู่บ่คนผู้นี้มันเป็นผู้ใหญ่ส่ำใดอายุมันส่ำใดเนาะแม่มอนคิดแนวนั้นได้อืม คิดแบบนั้น มันเป็นผู้ใหญ่พ่ออยู่บ่ที่มันเม่นแบบนี้นะ มันเฒ่า ย้อนหลายปีบ่เนาะ คือเพิ่นว่าอะไรใหญ่ย้อนกินข้าวเฒ่าย้อนหลายปีบ่มีสมองอันคิดดีๆสร้างสรรค์ว่าตัวเองอันให้คนหักตัวเองนะแล้วมาให้คนคิดสร้างนะ คันมีคนคิดสร้างเจ้าแล้วมันเป็นยังไง เจ้าบาปนักนะ ทั้งๆที่เขาบ่ได้เว้าให้โตโตมาเว้าให้เขาอันนั้นละเอาบาปเขาโตเองเอาสิ่งที่บ่ดีเขาครอบครัวตัวเองมีอีกสักวันหนึ่งนะ กรรมนั้นมันบ่ได้ว่า ศาสตร์นี่ มันบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าศาสนา ศาสตร์ปัจจุบันเด้อ ปีนี้เจ้าสิเป็นแนวนี้ปีหน้าเจ้าสิเป็นแนวนั้น เจ้าส่องบ่เห็นเออ อาการพยาธิพะเยาเจ้าก็ส่องบ่เห็น คนเฮามีโรคหมดทุกคน เจ็บเป็นเอ็นอุ่นมีหมด จะเป็นโรคแนวนึงข่อยเป็นโรคแนวนึงเจ้าตายแบบนึงข่อยก็ตายแบบนึงแม่นบ่การตายก็บ่คือกันการเจ็บการปวดก็บ่คือกันว่าซั่นซะเนาะ เสียฉะนั้นอย่าเว้าให้กันคนเฮาบ่ได้อยู่ฮอดร้อยปี คู่มื้อเนี่ยคนเฮาน่ะอายุสั้น บ่ฮอดร้อยปีบ่คือพ่อแม่เฮาตะกี้ใดอายุฮอดร้อยกว่าปีจังได้เสีย ร้อยเศร้าร้อยสามสิบปี จังได้เสีย สมัยพ่อเฒ่าของแม่หมอนนะ ว่าซั่นซะ เดี๋ยวนี้นะโอ้ย บ่ได้ยืน กินหยังกับพิษ กินหยังกับป่วยว่าซั่นซะ เจ็บอ่อนๆแอดๆหน่อยหนึ่งก็กินของกับพิษ ว่าซั่นซะ เหตุฉะนั้นล่ะคนเฮาเกิดมาชาติเดียว อย่าสุเว้าอิจฉาบังเบียดกัน เนาะ ฮักแพงกัน อยู่นำกันจับมือกันสามัคคีกัน ว่าซั่นซะ อยากให้โลกนี้มีแต่หอยยิ้ม เจ้ายิ้มคอยยิ้มต่างคนต่างยิ้มด้วยความจริงใจ เห็นบ่ <laughs> แม่หมอนคนอารมณ์ดีเนาะ ออกมาคุยมื้อนี้ก็อยากเว้าหน่อยนึงอย่าว่าสั่นว่าซี่เด้อ เว้าเรื่องคอมเมนต์ที่บ่ม่วน คันที่เข้ามากะเม่นม่วนๆแน่ มาย่องกันแน่เนาะ <laughs> กินหยังน้อแม่หมอนมื้อนี้ อาหารหยังน้อเข้ามาเบิ่ง ว่าแม่หมอนเฮ็ดหยังกินว่าซั่นซะเนาะอืม ปลาข่อยก็สุกแล้วเด้อหมกปลาส้มข่อยก็สุกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บบ่ มากินนำแม่หมอนเด้อ เอาเขามานั่งอยู่เฮือนครัวอยู่บัด <laughs> มานั่งอยู่เฮือนครัวก็มาคุยกันหลินเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเอ้ย กันว่าเป็นผู้ใหญ่พ่อคือแม่หมอนเว้านั่นแหละ ให้เม่นเข้ามาม่วนๆแน่ อยากได้ยินอันม่วนๆอยากเบิ่งอันงามๆเนาะอยากใส่เสื้อผ้างามๆกินแซ่บๆเนาะ ให้คิดว่าโอ้กูเว้าเป็นหนึ่งถือบ่หรือผิด อันนี้บอกให้คิดเด้อ บอกให้คิดพวกที่ บุคคลที่คอมเมนต์มาใส่ย่ายหมอยเด้อพี่น้องเด้อเออ บอกให้เพิ่นคิด ซั่นซะ ก็ขอบใจหลายๆที่เขามา ก็ขอบใจอยู่ตัวนี้ที่เขามา แต่บ่ขอบใจคอมเมนต์มันบ่เหมาะ ขอบใจที่ว่าเขามาเบิ่งเขามาดูส่องให้มีการดูให้เนาะมียอดการดูให้ก็ขอบมกขอบใจตัวนี้นะ บุญคำบุญสู้อยู่ดีมีแห้งเนาะตัวนี้นะจะให้พรตัวนี้ ใส่พรตัวที่เขามา เขามาเบิ่ง สั่งลูกปุ๊กคืน เอาสันซะเนาะ ที่ว่า คอมเมนต์ จังสันจังซี่เนี่ยเว้าให้นางมุ่นเว้าให้ยายหมอยนะบ่บ่ให้พรตัวนะ ตัดออก ศูนย์ นะ บ่ให้ตัวนี้ <laughs> ว่าสั่นซะเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ คุยกันไป ร่มกันไปเนาะบ่ได้หายบ่ได้ยากหยังเมิด ว่าสั่นซะคันคิดดีทำดีก็ให้เม่นมาดีๆเด้อ ขอบคุณพระเจ้าให้พรอาเมนเนาะ